ทุกคนอยากรู้เปล่าว่าจ้างน้องเจนนี่สิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีด้วย ไลฟ์สดปักตะกร้า ก๋วยเตี๋ยวเรือทองเมื่อวาน ยอดทั้งหมด ได้เท่าไหร่ อ่ะให้ทาย ให้เวลาทายคอมเมนต์ นับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดเฉลย ทั้งหมดก็คือ สามร้อยเก้าสิบบาท ว้าว เชบอกเลยว่าเชตื่นเต้นมาก นี่เป็นการจ้างอินฟูครั้งแรก จ้างน้องเจนนี่ครั้งแรก แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือทองไม่ใช่เป็นแค่แบรนด์ของเชอย่างเดียวก๋วยเตี๋ยวเรือทองยังมีโรงงานเป็นของตัวเอง เราทำโรงงานก๋วยเตี๋ยวด้วย ก็แปลว่ามันไม่ใช่แค่แบรนด์ฉาบฉวยหรือแบรนด์เล่นๆ ก็คือทุกคนไว้ใจได้ เรามีทั้งโรงงานที่ถูกต้อง ได้รับอย.ถูกต้อง เชจะบอกเลยว่าเชดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณน้องเจนนี่ ขอบคุณน้องบูมด้วย ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณแฟนคลับน้องเจนนี่ด้วยที่ช่วยสนับสนุน แล้วก็เปิดโอกาสให้แบรนด์เล็ก ๆ อย่างเรานะครับ ได้ ได้เปิดการขายได้ลองชิมแบรนด์เล็ก ๆ ของเรานะคะ หวังว่าจะชอบรสชาติที่เราตั้งใจทำกันนะคะ ยังไงรอลุ้นนะคะ รอดู react จากทุกคนดู ใครได้ ใครสั่งซื้อไปแล้วทำ react หรือว่าปักตะกร้าได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือทองทุกคนสามารถปักตะกร้าในหน้าได้ทั้งหมดเลย ได้หมดเลย มีรายได้ได้ ทุกคนสามารถมีรายได้กับก๋วยเตี๋ยวเรือทองได้นะจ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณน้องเจนนี่ ขอบคุณน้องบูมขอบคุณแฟนคลับน้องเจนนี่ทุกคนเลย